สวัสดีทุกคน วันนี้เราทำอะไรกัน <laughs> ดูคนปิ้งย่างค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรกินบ้าง อันนี้เป็นมันฝรั่งต้มค่ะ อืม นี่ก็ผักสดนะคะ ไอเอาไว้ห่อนะคะ มีเอ่อสลัดแล้วก็ radish ค่ะ radish ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ มันจะได้แบบดูดน้ำขึ้นไป พอดูดน้ำขึ้นไปมันก็จะสดๆนะคะ ไอมีซอสพริกโกชูจังนะคะ ผลิตภัณฑ์เกาหลีแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ทำเองค่ะ แล้วก็ขนมจีนนะคะ วันนี้มีเครื่องดื่มเป๊ปซี่ดีที่สุด เรามา ดูกัน
Första gången i år.
ไหน andra gången tror jag.
Ja, men med denna grillen är det första.
Är det sant? ตัวนี้เป็นสลัดของพี่ขุนค่ะ
Din elgrill gjorde vi ju, var det två veckor sedan?
เห็นไหมแล้วก็วันนี้เรามีอะไร เรามีซี่โครงหมูนะคะ ตัวนี้เป็นคอหมู
Du får välja.
ตัวนี้เป็นน่องไก่นะคะ ย่างอย่างละไม่เยอะค่ะวันนี้ อาจจะประมาณเกือบเกือบสองกิโลรวมๆนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่ก็กำลังไปเรื่อยๆนะคะสุกหรือเปล่า สุกหรือเปล่าเนี่ยมันมันยังไม่สุกเลยนะ มันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ Älskling, det, det var inte så genom Kolla.
Ja, okej.
Kanske grilla lite mer. ยังแดงๆอยู่เลยค่ะตัวนี้
Ja.
อื ม
Jag kan göra det.
อ๋อ รีบไปทิ้งโอ้ย Skål, kanske?
Skål. Skål.
Skål och välkommen.
Tack. Du med. Varför tog du Pepsi istället för Cola då?
Jag ville ha Pepsi.
Ja, det är gott det där.
Kanske inte gott. <laughs> ส้มโคลา
Mm.
เราต้องกินแบบห่อห่อ พี่จ๊ะ
Mm. Vi lägger dem där.
อืม อร่อย ดู ชูนพ่อแม่
Ja. Och nu är det faktiskt lite svalare. Känner jag. Innan var det nog tjugoåtta grader här.
อยู่เดฟเฟนในบ้าน
Ja.
Vad är klockan nu?
Den är fem över halv åtta.
อืม ตอนนี้แดดทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งนี่คือแดด แดดยังอยู่ตรงนู้นทุกคน ดูมือไงนะ ตรงนู้น
Här har vi sån sås.
อืม
Se om den är god fortfarande.
โอ้ยไอหมักหมู อร่อย
Bäst före trettonde november tjugohundratjugo.
<laughs> Ingen fara.
Det är ett halvår efter.
<laughs> Det ligger i kylskåpet länge.
Mm.
Vill du ha?
Ja, jag kan ta lite.
พักก่อนค่ะ
Mm.
อืม แดดส่องหน้า ตอนนี้ฟุตบอลเยอรมันกับเอ่อโปรตุเกส เยอรมันนำไปแล้วสี่ สี่หนึ่ง
<clears throat>
ไอต้องไปหาหมวก
Ja.
แดดส่องหน้าร้อน
Arroy. Mycket gott var det. Mycket härligt att sitta här i solen.
อืม
Härligt med dig.
Kan du slappa så länge? Jag ska hämta min keps. ทุกคนค่ะ
Vi skära.
เอา jag ska göra
Okej.
เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปก่อน ไม่รู้ฟุตบอลใครเชียร์ใคร ใคร เชียร์ทีมไหน
Den här tar vi in om inte du vill ha.
ไหน ไม่รู้ใครเชียร์ทีมไหน แต่ตอนนี้ เยอรมันนำสี่สอง ไอเชียร์เยอรมันนะ ไอชอบเยอรมัน ไอไอไม่ชอบโปรตุเกส เมื่อวานสวีเดน ชนะหนึ่งศูนย์เนาะ โอเคทุกคน พี่ขุนเอาสลัดไปเก็บเนาะ ถ้าอย่างนั้นก็ เดี๋ยวรอพี่ขุนมาแป๊บ ไอก็ขออนุญาตกินส่วนนี้ก่อนที่มันเป็นกระดูกอ่อน ส่วนนี้มันติดมากับซี่โครงหมูนะ อืม กำลังมันแบบอร่อยอะ่ะ แล้วก็บอกว่า อยากลดความอ้วน แล้วชอบกินมันๆ ซื้อหมูก็จะแบบ
Well, I don't wanna be on the mic
เป็น แบบ ส่วนที่ติดมันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
with all these words that I think are right.
อืม
And I'm a child of details.
ส่วนที่เป็นเนื้อเนื้อไม่เอา
And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I lick my wounds? Played this game and played the fool.
Don't you think that I say la vie? Easy come and easy go.
ไอหมัก
I'll go
หมักนม สดนะคะ
go low. Don't you think that I
แต่หมักไม่นานหรอกสองชั่วโมง
say la vie?
แต่อร่อย ทุกคนเดี๋ยวจะมาลาแล้วค่ะ
And I don't
พี่ขุน พี่ขุนไปไปพักท้องพักเบรกนะคะ ของเราก็เหลือเยอะแล้วก็คอหมูก็ยังย่างอยู่นะคะ แต่ว่าเราต้องไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปค่ะทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคนทานข้าวให้อร่อยนะคะ แล้วก็มีความสุขเยอะๆค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า Avsluta.
Well, I don't wanna be on the
สวัสดีครับ
บุย
mic with all these words that I
ขอบคุณ ครับ
<laughs> ไปแล้วค่ะ
think are right.
สวัสดีค่ะ
Bye bye.
And I'm a child of details.
<laughs> วัดวิธีแล้วเนี่ย
When I pin it, it's heads, not tails.
I love you.
I love you
Don't you think I
I love you too.
lick my wounds?
I love you too.
<laughs> This is Carabao.
Played the game and played the fool.
<laughs> Okay.
Don't you think that I